Peekaboo.
Hi ชูใจ
Hi, Mommy.
เติมคลังประโยคสั้นๆกันค่ะ
โอเคค่ะ
อย่าร้องไห้นะคะ
Don't cry.
เร็วๆหน่อยค่ะ
Hurry up.
นิดเดียวเองค่ะ
Just a little.
มันสายแล้วนะคะ
It's getting late.
มันยังเช้าอยู่ค่ะ
It's still early.
หลับตาสิคะ
Close your eyes.
อ้าปากหน่อยค่ะ
Open your mouth.
ไปนอนกันเถอะค่ะ
Let's go to bed.
ไม่ต้องรีบ
Don't be in a hurry.
แบบนี้ก็แย่นะสิคะ
This is terrible.
ฟังดูน่าสนุกนะ
Sounds fun.
ฟังดูน่าสนใจนะคะ
Sounds interesting.
อย่าลืมนะคะ
Don't forget.
ไปเดินเล่นกันค่ะ
Let's go for a walk.
จับแน่นๆนะคะ
Hold on tightly.
วางมันลงค่ะ
Put it down.
ส่งมันมาให้แม่ค่ะลูก
Pass it to me.
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
Not a big deal.
หนูทำเลอะนะคะเนี่ย
You made a mess.
ทำความสะอาดซะ
Clean it up.
อย่าขี้เกียจนะคะ
Don't be lazy.
อย่ามาสายนะคะ
Don't be late.
เดาสิคะ
Yes.
ทำไมล่ะ
How come?
ทำไมไม่ได้ล่ะคะ
Why not?
ใครจะสนล่ะคะ
Who cares?
ใครจะไปรู้ล่ะคะ
Who knows?
Wow, thank you for helping me. Seems like you want to go to play with friends.
Give me up, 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 has yes.
Okay, you can go.
Meow.